สวัสดีครับทุกคน เวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ พอดีเราได้กับข้าวมาจากที่บ้านนะครับ กับข้าวที่เหลือ แล้วก็ห่อมากินที่ทำงานนะครับ ก็ตาก็จะหลับแล้วครับ แต่ก็หลับไม่ได้ครับ มันเป็นหน้าที่ครับ เราต้องเฝ้าลูกบ้านครับ ดูแลจราจรรถเข้าออกครับ แลกบัตร เรามาทำกับข้าวกินที่เอามาจากบ้านแล้วครับ ให้ตามันสว่าง อยากกินอะไรร้อนๆ เชิญชมทางนี้เลยครับ นี่ก็จะเป็นต้มจืดนะทุกคน ต้มจืดมีอยู่สองถุงกับวุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ เราก็จะมาทำต้มจืดใส่วุ้นเส้นกันนะครับ วันนี้ กินในตอนเที่ยงคืนเราก็มาต้มจืด ต้มให้เดือดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยครับเสร็จแล้วเราก็ต้มเส้นให้สุกนะครับ ทุกคน เส้นอันนี้มันจะเหนียวแล้วก็นุ่มมากอร่อยมากนะครับ ทุกคนลองซื้อไปทำกันดูได้นะครับต้มเสร็จแล้วทุกคนใส่จานเลยครับ ต้มจืด ใส่วุ้นเส้น กินเปล่าๆแบบนี้นะครับ ข้าวไม่ต้อง ตอนเที่ยงคืนเสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ น่ารับประทานไหมครับ มากินด้วยกันครับ ทุกคน สวัสดีครับ ฝากกดติดตามหมียามว่างด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดหัวใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้ถ้ามี อี พี หิวยามดึก ก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ